สวัสดีครับวิหาร ชาแนล นะครับเด้อ มื้อนี้สิเททับหลังพี่น้องครับ เทคานบน เนี่ยพี่น้องครับ เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว เฮ็ดตั้งแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง ตีแบบไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย มื้อนี้ มื้อเช้านี่มาใส่ วางเหล็กพี่น้อง วางเหล็กแล้ว เหล็กสำเร็จแล้วพี่น้องเด้อ สิเทแล้วพี่น้องครับ บ่าย 2 บ่าย 3 นี่ก็เทแล้วพี่น้อง ผสมเองพี่น้อง ประมาณสี่ลูก นี่ หน้าเพิ่นกำลังตีรัดปากอยู่พี่น้อง ผมเจาะหัวเสาพี่น้อง เหล็กมันบ่ถึงพี่น้อง เหล็กมันสั้นไปนิดนึง เหล็กเลยเสริมเหล็กเข้าไป เจาะแล้วก็เอาเหล็กใส่เข้าไปพี่น้อง เหล็กซีเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เอาเหล็กมาผูก เหล็กปอกมาผูกพี่น้อง ผูกให้มันอยู่ อย่าให้มันติดบล็อกพี่น้อง ให้มันสูงกว่าบล็อกจักหน่อย ให้อยู่ระหว่างกลางนะพี่น้อง จากนี้ให้อยู่ระหว่างกลางนะพี่น้องเด้อ อันนี้อยู่กลางนี้ เนี่ยพี่น้องครับ ตรงเป๊ะแล้วพี่น้องครับ หน้าๆ พี่น้องครับ บ่ต้องดึงแนวแล้ว ถ้าแบบนี้ไปตามเสาพี่น้อง เสาบ่ได้คดพี่น้อง อาจจะมีบ้างนิดๆ หน่อยๆ เดี๋ยวหน้าๆ เพิ่นจับเสี้ยมเอาพี่น้อง เนี่ยรัดปากไปแล้วพี่น้อง หน้าเพิ่นก็โปะพี่น้อง เอาปูนมาโปะตรงฮอยที่มันบ่ ปูนสิไหลลงไปพี่น้อง ปูนรั่วปูนหยังเนี่ย โปะหม่องซี่เลยพี่น้อง นี่ แบบมันบ่ถึงพี่น้อง ก็ซอยได้นิดๆ หน่อยๆ พี่น้อง บ่ให้ปูนไหลย้อยลงไปพี่น้อง ถ้าย้อยลงไปเป็นทางแล้วพี่น้อง มันฉาบยากพี่น้อง มันกำลังสู้กันอยู่พี่น้อง ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตีรัดปากแล้วก็เทแล้วพี่น้อง แล้วพี่น้อง ลูกพี่บอกว่าเทช่วงละ 50 เมตร นี่ก็เฮ็ดได้ 50 เมตร เพิ่นซื้อไม้มาส่ำนี้พี่น้อง สิเทพุ้นพี่น้อง พุ้นละ
พี่น้อง พี่น้องอยู่นั่นแหละ
พุ้นละ พุ้นสะพานพี่น้อง นานาเพิ่นแซว
อ๋อ น้ำบ่มี
เออ นานาเพิ่นแซวว่าพี่น้อง พี่น้องอยู่นั่นแหละนั่นน่ะ พุ้นละ หม่องสะพานพี่น้อง หม่องสะพานจะมีประตู มีเสาใหญ่สองต้นพี่น้อง ที่ของเพิ่น กว้างอยู่พี่น้อง100กว่าไร่อยู่ ทีนี้มองนี่เป็นบ่อพี่น้องบ่อใหญ่บ่อลึก ลึก3 เมตรพี่น้องมันตะกี้เขาเจ้าสมัยก่อนมันขายนาดินกันพี่น้อง ก็เลย
เอ้ยเงินออก 300,000 ใช้หนี้ 4 ล้าน
ขุดแต่นาดินไปขายแล้วก็มันก็เลยลึกพี่น้อง ตอนนี้ปลาเต็มเลยพี่น้องปลาค้างดำแน่ปลาคอปลานิลปลายี่สบปลายัง เจ้าของที่เก่าเพิ่นปล่อยถิ่มไว้ นี่ก็ออกลูกออกหลานมีฮอดปลาจะโดพี่น้องปลาจะโดลายฝูงอยู่ ในนี่แหละปลาจะโด ลมดีพี่น้องอยู่หมองนี้ลมดีอยู่ลมมาทางนี้ ลมมาทางนี้พี่น้อง เย็นอยู่
เงินออกอยู่2-3 แสนใช้หนี้อยู่4 ล้านอยู่พอเลย
<laughs> หน้ามันว่าเงินออก2-3
พอกิน
แสนใส่นี่มัน4 ล้านบ่พอ <laughs> เอาพี่น้องครับเดี๋ยวผมขอจบคลิปสำนี้เด้อซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วิหาร Channel นะขอบคุณอะไรที่เป็นแรงใจให้พี่น้องเด้อ
พอกินแล้ว
บ้านเนาะอีกมือสองมือนี่สีอากาศเย็นพี่น้องดูแลสุขภาพด้วยกลางคืนอาจจะเย็นยามเย็นอาจจะร้อนนะพี่น้องเด้อ
แสนใช้หนี้อยู่4 ล้าน
ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆมีหยังกะ
ใช้หนี้อยู่ 3 ล้าน
เอามาปกคลุมร่างกายพี่น้องยามคืนยามนอน ไปแล้วพี่น้องครับ หน้าเพิ่นเสียพี่น้องหน้าเพิ่นเสียว่าจะไปแล้วพี่น้อง ขอไปแล้วพี่น้องครับ
ได้ใจบุญมาช่วยเนี่ยครับเฮ็ดงานตั้งปีละล้าน
จบคลิปสำนี้แล้วพี่น้องเด้อไปแล้วพี่น้องครับสวัสดีครับ